กันยายน 2563 ถึงมีนาคม 2565 ราหูย้ายราศี คนเกิดราศีพิจิกนะ มันถึงจังหวะถึงเวลาที่ชีวิตนะ จะต้องเลือกคนรัก ที่ผ่านมาถ้าใครที่ไม่ใช่นะ ดีไม่ดีไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่กับดวงต้องออกไปจากชีวิตเลยถึงเวลาแล้ว แล้วคนที่ใช่จะเข้ามา บางทีมาแบบไม่คาดฝันจะได้คู่แบบไม่คาดฝันคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยนะ มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่อาจทำอะไรแปลกๆลุกขึ้นมา เปลี่ยนแปลงตนเอง ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกหัวจรดเท้าเปลี่ยนแปลงวิธีคิดวิธีพูดเปลี่ยนแปลงวิถีการดำเนินชีวิตบางคนบอก จู่ๆก็ ชอบกินอะไรแบบซ้ำๆอ่ะ กินแบบ ไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ หรือบางทีก็แบบ เปลี่ยนกินแบบพิสดารแบบคนอื่นเขาไม่กินกันคือไอ้ความแปลกมีหลายอย่างนะแปลกแบบกินอย่างเดียวกับกินหลายอย่างเกินไปคือไม่เหมือนคนทั่วไปคือมันไม่ค่อยพอดี <laughs> เลยจริงๆต้องพูดคำว่าราศีพิจิกในช่วงกันยา63ถึงมีนา65อาจจะเป็นคนที่ดูขาดขาดกันเกินแต่ มันมีข้อดีเหมือนกันนะก็คือมันได้ใช้ชีวิตในอีกแบบหนึ่งที่ตัวเองไม่เคยคิดมาก่อนบางคนบอก ไม่เคยคิดเปลี่ยน18 ปีนะที่ผ่านมาไม่เคยเปลี่ยนเลยแต่ตอนนี้จะได้เปลี่ยนแล้วก็ ให้ รู้เลยว่าตัวเองเนี่ย จะต้อง ระวังเรื่องของ คนมาวุ่นวายในชีวิตเนี่ยอยู่เฉยๆสงบสงบก็จะมีคนอยากจะเข้ามา คุยโน่นคุยนี่มายุ่งกับชีวิตเรื่องส่วนตัว แล้วก็บางทีมันต้องเดินทางไปมาก็ต้องระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากการเดินทาง บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องความเหนื่อยยากไม่ถึงกับอุบัติเหตุก็ เวลาบูชาเทพราหูนะขอท่าน เรื่องความปลอดภัยขอท่านเรื่องของคนรักคนนิยมชมชอบขอเรื่องเงินทองเพราะดูเหมือนกับจู่ๆอยากจะนึกมาทำธุรกิจใหม่หรือไปทำอะไรใหม่เพราะราหูย้ายแล้วสังเกตดูหลายๆคนนะอยากทำอะไรใหม่ไม่อยากทำเหมือนเดิม พิจิกก็เป็นราศีหนึ่งที่ ปรับเปลี่ยนคู่ มีโอกาสสูงนะ ถ้าเป็นคู่คนเดิมก็อาจจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ปฏิบัติต่อกันไง หรือบางคนต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางบางคน ราศีพิจิกก็อาจจะต้องเจอกับ เรื่องการสะสาง คดีความมีคนมาหาเรื่องก็ต้องไปสะสางไปอะไร ชีวิตมันอาจจะต้องมีหลายฟังก์ชันหลายหัวโขนนะ วันหนึ่งต้องมีบทบาทนี้คิดเรื่องนี้อีกวันหนึ่งหรือบางทีในวันเดียวกันเลยต้องมาคิดเรื่องนี้มาต่อเรื่องนี้การมีกิจการหลายอย่างก็เป็นเรื่องที่สนุกท้าทายแล้วก็มีโอกาสได้เงินง่ายได้เงินเร็วเช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับตัวเราตั้งสติและเตรียมตัวให้พร้อมขอพรเทพราหูให้ครบทุกอย่างทั้งเรื่องของมีเสน่ห์เมตตากับผู้คนทั้งเรื่องของการชนะคนชนะคู่แข่งแล้วก็เรื่องของเงินทองให้ไหลมาเทมาดังนั้นราศีพิจิกนะขอให้สำเร็จทุกคน